นี่ครับขอบเหรียญด้านหลังจะเป็นลูกกระสุน M16 นะครับปลายจะหันชี้เข้ามาตรงกลางเหรียญ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่CHANIN AMULET Channel ครับมาพบกับการรีวิว วัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทยยอดนิยมรวมไปถึงการเล่าประวัติความเป็นมาค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบันความงดงามของพุทธศิลป์และจุดพิจารณาความแท้เก๊นั่นเองนะครับ ก่อนจะไปชมสาระดีๆในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้เราสัก 100 ไลค์นะครับ รวมไปถึงแชร์ไปให้คนที่สนใจในวัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทยได้รับชมเพื่อร่วมกันศึกษา และหากต้องการที่จะสนับสนุนผมและทีมงานให้ทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถสนับสนุนพวกเราได้ในช่องทาง Super Thanks ของ YouTube นั่นเองนะครับสำหรับ EP นี้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเหรียญมหายันต์กรมหลวงชุมพร หรือเหรียญมหายันต์รุ่นไพรีพินาศอริราชศัตรูพ่ายปีพุทธศักราช 2548 ซึ่งในวงการมักเรียกกันว่าเหรียญลูกระเบิด มีการจัดสร้างขึ้นเนื่องจากนิมิตมีเทพมาเข้าฝันอาจารย์หม่อมผู้สร้างนะครับ อีกทั้งจุดมุ่งหมายก็เพื่อสร้างพลังในการกู้ชาติป้องกันชาติให้เหนียวแน่น ยันโบราณที่ลงไว้ในเหรียญนั้นเป็นยันสายเหนียวมีฌานครบทุกอย่าง มีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ถึง2ที่ได้แก่ พระอุโบสถวัดราชผาติการามกรุงเทพมหานคร และอุโบสถวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์จังหวัดนครสวรรค์ พุทธคุณอานุภาพโดดเด่นเป็นที่รู้ดี คือฟาดฟันศัตรูและเอาชนะอาวุธทุกชนิดได้ ภายหลังจากการจัดสร้างเสร็จสิ้นแล้ว อาจารย์หม่อมได้นำเหรียญไปมอบให้กับครูบาอาจารย์ที่ท่านนับถือ ซึ่งมีหลายรูปด้วยกันนะครับ อาทิพระเทพโมลีลูกศิษย์ของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ซึ่งเป็นอาจารย์ถวายธรรมะให้แก่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทุกๆวัน และได้ร่วมพิธีในช่วงในหลวงร.9 ท่านทรงผนวดด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นหลวงปู่จันหอม ลูกศิษย์ของสมเด็จลุนพระสังฆราชแห่งสปป.ลาวครับ นอกจากนั้นยังได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายให้รัชกาลที่ 10 ซึ่งในขณะนั้นดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช และให้ทางวังเก็บบล็อกรวมไปถึงทำลายไม่ให้เหลือณที่โรงงานเลยนะครับ เนื่องจากมีคนโทรไปถามซื้อบล็อก และต่อมารัชกาลที่ 10 ท่านก็ได้พระราชทานแจกจ่ายให้ทหารใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปด้วยครับ เหรียญรุ่นนี้มีการนำไปปลุกเสกในสถานที่แตกต่างกันมากมายนะครับ นอกจากพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ทั้งสองที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระตำหนักอยุธยา หรือศาลกรมหลวงชุมพรจังหวัดชุมพร วัดราชผาติการาม วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์เป็นวัดในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอนะครับ ในการนี้ก็ยังได้นำเหรียญที่จัดสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับนำขึ้นทูลเกล้าถวายให้กับสมเด็จพระพี่นางอีกจำนวนหนึ่งด้วย เพื่อนำไปพระราชทานให้สำหรับบุคคลที่ทำความดีเพื่อประเทศชาติในด้านต่างๆ นั่นเอง ถัดมานะครับเรามาฟังในส่วนของ ลักษณะของเหรียญด้วยนะครับ เหรียญนะครับก็เป็นเนื้อทองแดงบริสุทธิ์มีรูปลักษณะเป็นเหรียญ3มิติรูปไข่ขนาด3 คูณ 3.5 เซนติเมตรด้านหน้าเป็นรูปกรมหลวงชุมพรครึ่งพระองค์แกะนูนสูงเป็น3มิติพระพักตร์ชัดเจนสง่างามขอบเหรียญด้านหน้าวงในเป็นยันรูปกงจักรรายล้อมรอบขอบเหรียญเป็นสัญลักษณ์แห่งการฟาดฟันศัตรูหมู่มารขอบเหรียญด้านนอกเป็นรูปเขี้ยวฉลามเรียงโดยรอบยันหัวท้ายของเหรียญด้านหน้าเป็นรูปลูกระเบิดน้อยหนาและลูกระเบิดแบบสมัยใหม่สื่อถึงการดักกันภัยจากลูกระเบิดทุกชนิด ใต้องค์กรมหลวงชุมพรเป็นยัน2ระดับไล่ระดับกันลงไปคล้ายเป็นแท่นบูชาพระองค์ท่าน สำหรับเหรียญด้านหลังนะครับเป็นรูปยันโบราณพิทักษ์ชาติ และเอาชนะศัตรูด้านบนจารึกคำว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ขอบเหรียญด้านหลังทำเป็นรูปปลายลูกกระสุนปืน M16 เรียงรายรอบด้านโดยหันปลายกระสุนเข้าหาตรงกลางเหรียญนั่นเองนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยยันต่างๆมากมายครับนั่นก็เป็นลักษณะของ เหรียญลูกระเบิดรุ่นนี้นั่นเองนะครับ เอาละนั่นก็เป็นประวัติการจัดสร้างนะครับที่เรา รวบรวมข้อมูลแล้วก็นำมาเรียงลำดับตามเหตุการณ์ต่างๆนะครับก็ ข้อมูลค่อนข้าง หายากแล้วก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับว่ามีใครมาปลุกเสกยังไงจำนวนสร้างเท่าไหร่นะครับผมก็รวบรวมข้อมูลมาได้ประมาณนี้ผิดถูกประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับหากท่านใดมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเป็นวิทยาทานให้กับคนที่กำลังศึกษารวมไปถึงผมและทีมงานด้วยนั่นเองครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของความงดงามของพุทธศิลป์กันแบบใกล้ๆครับ เริ่มจากภาพรวมก่อนนะครับอย่างที่บอกว่าเหรียญเป็นเหรียญลูกไข่นั่นเองครับด้านหน้าก็จะเป็นกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์นะครับครึ่งองค์ เหรียญเนี่ยก็มีความกว้างประมาณ3เซนติเมตรสูง 3.5 นะครับ เป็น ทองแดงนอกหรือว่าบรอนซ์นั่นเอง อย่างที่บอกว่าเป็นเหรียญมหายันก็คือเหรียญที่มียัน มากมายนะครับถูกบรรจุลงไปในเหรียญทั้งด้านหน้าและด้านหลังเห็นไหมครับ รอบเหรียญก็จะเป็นกงจักร กงจักรนี้ก็เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ชั้นยศนายพลของกองทัพเรือนะครับซึ่งเสด็จเตี่ยท่านก็เป็นบิดาของกองทัพเรือของทหารเรืออยู่แล้วนะครับ ทำให้ได้รับความนิยมในหมู่ ทหารเรือเป็นอย่างมากครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เอาไว้กันภัยด้วยนะครับ เวลาที่ออกเรือเดินเรือระยะทางหลายๆวันระยะทางไกลๆนะครับ ด้านหลังก็อย่างที่บอกนี่ครับเป็นมหายันมากมาย อยู่ตรงกลางนะครับมี ลูกกระสุนปืน M16 นะครับหัวกระสุนจะชี้เข้ามาตรงกลาง นี่ครับลายล้อมรอบเหรียญ สวยงามน่าสะสมมาก สำหรับค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้ต้องบอกว่าได้รับความนิยมสูงไปจนถึงนะครับ ค่านิยมเนี่ยอยู่ในหลักพันต้นนะครับ เช่าหากัน 2-3,000 บาทเลยทีเดียวต่อเหรียญนะครับสำหรับ เหรียญกรมหลวงชุมพรเหรียญนี้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาก็ลดลงมานะครับ อยู่ที่ 1,000 บาทบวกลบ นะครับ เท่าที่พบเจอก็จะอยู่ประมาณ100ปลายๆนะครับ ที่เช่าหาเปลี่ยนมือกันบ่อยๆ แต่ถ้าสวยๆหน่อยมีซองเดิมครบๆก็จะประมาณ 1,000 นิดๆนะครับ นะค่านิยมการเช่าหาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับ ตามสภาวะความนิยมแล้วก็ demand supply อย่างที่ผมเคยบอกในทุกๆรุ่นครับ ต่อไปลงกล้องกันหน่อยเริ่มจากด้านหน้านะครับ นี่ครับให้ดูนะครับ ต้องใช้กล้องเลยเหรียญรุ่นนี้เพราะว่ายันเยอะมากครับ เริ่มจากด้านบนเห็นไหมครับ เป็นลูกระเบิด ก็กงจักรนะครับ รายล้อมรอบเหรียญ แล้วก็ขอบเหรียญสันขอบเหรียญด้านบนจะเป็นเขี้ยวฉลามเห็นไหมครับ เป็นลักษณะเขี้ยวฉลามนะครับ ไม่ใช่ ทำออกแบบมาเป็น กลีบดอกไม้หรืออะไรนะครับ เป็นเขี้ยวฉลามนะครับ ในลักษณะที่ กรมหลวงชุมพรท่านเป็นบิดาของทหารเรือนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับทหารเรือก็จะ เกี่ยวข้องกันกับเหรียญรุ่นนี้ก็คือกงจักรที่เป็นสัญลักษณ์ของชั้นยศนายพลกองทัพเรือแล้วก็เขี้ยวฉลามนะครับ สัญลักษณ์ของทหารเรือนั่นเอง ก็จะมียันมากมายครับนี่ครับ เหรียญสวยเดิมแดงดีมากๆ มีลูกระเบิดเป็น จุดๆครับ ก็กรมหลวงชุมพรครึ่งองค์นะครับ ฉลองพระองค์ที่สวมใส่ก็เป็นเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ของกองทัพเรือนั่นเอง เราจะคุ้นชินกันอยู่แล้วกับเครื่องแบบตรงนี้ครับ สวยงามมากๆครับ ดูไปแบบช้าๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูใกล้ๆแบบนี้ ยันต่างๆอักขระต่างๆมากมายครับ ก็มีลูกระเบิดเป็นจุดๆนะครับ ตามเข็มนาฬิกา สวยงามมากครับ ออกแบบมาได้ละเมียดแล้วก็ละเอียด มากๆพาดูช้าๆนะครับ สุดๆจริงๆ แต่ก่อนนี้ต้องมี 2-3 พันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ราคาลงมาเยอะครับ ใครที่ยังไม่มีสะสมบูชาก็เป็นโอกาสดีที่จะ เช่าหามาบูชานะครับ ใครที่เดินทางบ่อยๆ หรือว่าต้องเสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายเนี่ย เหมาะที่จะบูชาติดตัวมากๆ นี่ครับขอบเหรียญด้านหลังจะเป็นลูกกระสุน M16 นะครับ ปลายจะหันชี้เข้ามาตรงกลางเหรียญ รอบเหรียญเลย แล้วก็จะมีคำว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นี่ครับคำว่าชาติจะเริ่มตรงนี้นะครับ อาจจะมองยากหน่อยถ้าเราไม่ลงกล้อง เพราะตัวเล็กมากครับ แล้วก็จะมา ด้านนี้จะคำว่าศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ครับ ที่เหลือก็จะเป็นอักขระยันต์มากมายเรียกว่ายันยุ่งก็ได้เรียกว่ามหายันต์ก็ได้ครับ สุดๆเลยครับสุดๆเลยผิวพรรณบรรณะก็ เป็นทองแดงผิวไฟนะครับ สวยงามมากๆ ทหารเหล่าทัพอื่นรวมไปถึงตำรวจนะครับ หรือข้าราชการก็นิยมบูชาติดตัวมากๆเพราะว่า อาจจะต้องเจอกับ การปฏิบัติงานเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับ หรือเผชิญอันตรายต่างๆ การเดินทางในป่า เดินทางไกล เดินทางข้ามมหาสมุทรข้าม ทะเลข้ามน้ำอะไรอย่างนี้นะครับก็จะ เป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้บูชาติดตัวเป็นอย่างมากครับ เอาละ ก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับ เหรียญมหายันต์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเหรียญลูกระเบิดปี 2548 นะครับเหรียญนี้ก็มีเจ้าของเรียบร้อยปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับรีบนำมา ทำคลิปให้ FC ได้รับชมได้ศึกษาร่วมกันในส่วนของประวัติแล้วก็ ความงดงามของพุทธศิลป์นั่นเองนะครับ เอาละดูจบแล้วนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราสักนิดก็แล้วกันแล้วก็หากต้องการบูชาวัตถุมงคลพระเครื่องที่ยังไม่มีการปิดสามารถติดต่อพวกเราได้2ช่องทางตามรายละเอียดใต้คลิปรวมไปถึงใน description ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง LINE อย่างที่เราให้เบอร์ไว้แอดไลน์คุยนะครับงดรับสายทุกกรณีเช่นเคยนะครับเพราะว่าแต่ละวันนี่ติดต่อเข้ามาเยอะมากๆครับเราก็มีงานที่ต้องทำอยู่นั่นเองครับ เอาละจากกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ